มี FC โทรมาจากเมืองจันท์ โทรสายตรงหาพ่อใหญ่เลยว่าพ่อใหญ่ หารถช่วงยาวไว้เนี่ย ใส่งบบ่เกินสามแสน บ่เน้นแบรนด์ บ่เน้นยี่ห้อนี่ล่ะพ่อใหญ่จัดไว้ให้เลยนิสสันนาวาร่า เอ็น ที สามร้อยนี่ ตัวนี้เรื่องบรรทุกนี่บ่ต้องห่วงเข้าสวนเงาะออกจากสวนทุเรียนจันทบุรีตรงกับงานพอดีเลยตัวนี้นี่แหละข้อดีมันอีกอย่างหนึ่ง ขันใส่คอกแล้วบรรทุกของขึ้นมีทรงเล้งขึ้นพร้อมขึ้นหดน้ำมาเงาะก็ได้ขึ้นคุ้มผาก็ได้ง่าย รุ่นนี้ เฮ็ดมาเฉพาะ เอ็น ที สามร้อยนวราเท่านั้นเด้ แหนบนี่ก็ใส่มาแล้วนี่ลงเหลี่ยมลงหยังเรียบร้อยนะแหนบสามตันเลยนี่ แหนบโชคสามตันได้ชอบเลยลูกค้าเพิ่นสั่งนวราพ่อใหญ่บ่ได้มีแต่แต่นวราเด้ รีโวมี อีซูมี นะมีครบแบรนด์เลย เรื่องบรรทุกก็โทรหาพ่อใหญ่ รถมีทุกแบรนด์ เออแล้วก็บ่แพงซ้ำ ตัวนี้ก็หูซึกว่าสิพรหกพันหนึ่งนะนี่ ไม่บ่ออกตอนนี้ก็ยักสิวางได้แล้วมาเอาเด้อครับฟ้ามาเอา มาหาพ่อใหญ่นี่ง่ายๆ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้อย่าลืมเลยครับคันอยากได้ รถไปทำมาหากินรถยนต์มือสองเพลงหนึ่งศูนย์หนึ่งหนองจอกกรุงเทพพ่อใหญ่จอยยโสศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งโทรหาพ่อใหญ่ได้สุแนว